มามือนี้นะคะ
เอียงก่อน
สู้ๆเด้อ
เจสี่จัดเต็มเลยอยู่ไกลกับมาเมียนเนาะกูเงินอยู่ดอก
เจ๊สี่จัดเต็มเด้อมาเลย สบายดี โอ้พี่น้องทางลาวเด้อสวัสดีครับ
โอ้
โอเคครับพี่น้องครับไปเลยเด้อนะครับ
ขอเอาเยอะ
ซ้ำนี่ล่ะ
ไอ้ฝ่าวลง
เออ
อะไรถ่ายทำพุงก่อนเนี่ยสวัสดีครับพี่น้องปองปายเอ่อช่อง FC เจสี่พาเพลินนะคะ นานๆพ่อกันเทีนึงนะคะ
มีแต่ยูทูบเบอร์เออมีแต่ยูทูบเบอร์เนาะวุ่นวายกันอยู่เนี่ย
เอา
ข่อยคือว่าอ่านลงจังซี่วะ
อืม
อันนี้ตามแล้วแต่สมัยแล้วอยู่ละเอ็ดผมได้อยู่ร้านอาหาร เบื้องแบบเริ่มเบื้องแล้วก็อินแห้งแบบ
คณะสิเปิดผับอีกอยู่นี่
บอ
สี่ผับมาแล้วพี่น้องขาเอาเอามาเสิร์ฟกันนะพ่อบัว
เบาหวานขึ้น
บัวกำลังเสิร์ฟโค้กนะครับพี่น้อง
พี่น้องเบาหวานขึ้น
ไม่เป็นประวานขึ้นนะแห้ง
บ่หวานขึ้นเลย
<coughs> มันนี้ไม่มีอะไรครับสิพามากินตำหุ่งอีกแล้ว อ่า เป็นของขึ้นซื้อลือซ่านะคะเนี่ย
ส้มตำปูไต
ห้างทองกรุงเทพตำปูไตได้อครับพี่น้องไม่เคยเห็นดีนี่กำลังตำอยู่ใช่ว่า
งั้นบอกน้องไปกดเอานะ
อืมบอก
โอ้ย
ว่าตัวหน่อยนะ
อืม
ซ้ำถึงเรียกแล้วที่หนึ่งว่าปาน
ไปอย่าง
มีแฮง
มีแห้ง
เอาเจซี่จะอ้วนๆอะไรสิจะได้ไปตรวจเบิ่งบ่ตรวจบ่
พี่น้องก็กินน้ำโคกมีแฮงมีแฮง
ตัวนี้ยัง
บ่หวาน
เอาว่าเปลี่ยน
บ่เป็นบ่
บอล่ะเนาะให้หัวมาตะเฮียนสอนกันเลย
หันมีหันหยังดอก
อยู่ครับอัน อันหัวหน้าสั้นเราคนนะคะไปกับหัวหน้าหลายวง
เออ
มารับจรจัด
มาไปเร็วแท้
ร้อน
ร้านแม่ไลสีบูดตำปูไตแม่นครับแม่
อืม เออเออได้ยินว่าได้ยินว่าซื้อได้ไล่นี่แหละ
แม่นครับ ร้านแม่ไลครับ
ซื้อเหรียญซื้อไรซื้ออีหลีซื้อเมจังไร
ครับ
เอ้า
จากสิตำแซ่บๆสิตำเค็มตำจางไหมเฮา
ไม่ได้กิน จากที่ได้กินตำ
เออ
อุ้ยตำมื้อนี้เค็มๆกันนะเนี่ย
บ่เสียหรอกเตรียมตัวพุ่นละพุ่นละเงาบอกขามพุ่นละคือสิเกิดจานไป
อย่าว่าบ่แซ่บเด้อผงชูรสเทื่อละสองตัก
น้องไม่รัก
บอกแม่แล้วเด้ออย่าใส่พวกขี้รถหน่อย เอียบอน
ไอ้มันปวดขาพุ่นน่ะ
อุ้ยน่าสงสารแท้
บอก บอกมันจบ เอิ้นไหมมาไหม
บอกแล้วอย่าใส่ตำบักอันผงชูรสเด้อตำบักหุ่งอย่าใส่ผงชูรสหน่อย
อยู่ไหน เบียร์อยู่ไหน
อย่าใส่หน่อยแหม
ไปกับแม่เหรอ
อุ้ยหมกปลาคอน่าสงสารแต่ปลาคอน้อย
แล้วจะกลับตอนไหน
พี่น้อง พี่น้องมึงดูพี่น้องปลาคอน้อยไปตอนนี้ตูนเถอะน่าสงสารให้มึงเนี่ยโอ้ย
น้องไปลอยเอ็ด
สพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายมึงดูตัวน้อยก็สิว่ามามาขามาเกมมันโอ้ย
มันช่วงอันนี้ไง มันช่วงอันกำลังแบบว่า
เอานั่ง
เอาเอาเอาออก
เดี๋ยวจะเอาเก้าอี้มาอีกว่าเป็นยัง
นี่นี่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ย
ปลาต้มอุ้ย
ก็จะเป็นปูประมาณนี้นะคะ
พี่น้อง
แต่แต่ว่าเป็นเป็นปูที่พระท่านได้ตายเด้อ
อุ้ย เห็นแล้วสิให้
แต่ว่าเฮาเฮาอันนั้นแหมก็คือแบบว่าเฮาอยากล้างข้าวจะมาเฮาก็ใส่แบบบีบบีบน้ำใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อยู่หน้าไฟ
ก่อน
ขนมจีนกับน้องหน่อย
เห็นแล้วสิให้น้ำตาไหล
อยาก
สงสารปลาคอน้อยๆก็มาขามาแกงมัน
เอาจังสิแล้วกินห่อเดียว
บอยโทรศัพท์
ปลาคอ
เย็นๆ
ปลามาแล้ว ปูไต
เบิ่งดู
นี่แหละคนสียำมันในเบิ้งเนี่ย
เอ้อเอ้ออีเป็ดมันน้อยๆก็มาหนีบกู นี่ค่ะตำปูไตค่ะเมื่อนี้จะเป็นใจไหมใส่ละกรรม
กินฮอดแล้วสั่น
โอ้ย บาปกรรมเวรกรรมสิไปหอดตกใสเอา
มาเด้อบิวเด้อมาเด้อ
เอาไปปล่อยเดี๋ยวบ่นี่เฮาสงสารแหม่
ไปเบิ่งในกะละมังแหน่
โอ้ยส
แล้วไปหามาแต่ใส่ว่ะ
ู
มีคนมีคนสอนมาขายมันบ้านเพิ่นเป็นผู้
บ่
ปลาเป็นผู้ปูผู้มันหลายสิ
แหม อันอันนี้ปูผู้ได้บ่แม่นปูปูนาคือเฮาบ้านเฮาเด้
อืม พอนึกว่ามันปูนะ
น่าสงสารครับ
ปูภูเขาเขาเรียกภูเขา
เขาเรียกว่าปูปู
พี่น้องมึงเนี่ย
ปูหินปูหินบ่
หินแหม ปูหิน
พี่น้องอุ้ยไตอยุ่ที่เป็นทะเลกาใจไม่ใส่ละกรรมเหลือเกิน
เคยเคยไปเบิ่งในรายการอันหนึ่งที่เขาจะเอาไปดราม่ากันนี่ล่ะนี่ล่ะบ้าน
มันอ่อนเล่นบ่มันแบบกินยำพอละอ่อนเล่นบ่
โอ้ยนี่สวยอหย่างเนาะ
มันมันมันใหญ่ได้ส่ำนี้เห็นบ่
บอล่ะบูด
มันใหญ่ได้ขึ้นอีกบ่
ไง ไงก็นี่ก็มีเหมันปูทะเลเลย
ไง
บ่
แล้วก็สิมีขน
หืม
ใหญ่ละมีคน
เอาอีหลี
เอาอันนี้ออก
อีหลี
กันใหญ่ละมีคน
เอาโตะมาต่อบอสู
บตบต
โอ้ย
ของมันหลายซื่อ
กูย่านอันอันอันนี้
แกงเห็ดมาแล้ว
ลงแท้ๆละเด้อนี่
ๆแกงเห็ดไหม
พี่น้องแกงเห็ด
แกงเห็ด
ปาดเบียร์บ่นี่
เอาอันเอาอันนี้นะ
คือเป็นเหลืองๆแดงๆสิ
แกงเห็ดค่ะพี่น้องขาแต่ว่าเห็ดเบียร์บ่เบียร์บู
แม่มากินมื้อนี้เด้อแม่ มื้อวานนั่นมื้อวานเอาแช่ตู้เย็น ให้บ่ได้กิน
ไม่กินอะไรมันเมา มีปลาเผาอีหยังมีแต่ว่าน่ะ
อีแม่แหวนเอามาฝากแม่แหวนอันเพิ่นนั่นอยู่นี่แหละ
ขันปลาปลาแต่ไอ้สิก็สิพ่อกินได้อยู่ดอกเนาะอันนี้แหม่
แกงเห็ดแม่แหวน เธอไปเอาปิ้งไก่เฮาเด้อปิ้งไก่ปิ้ง
โอ้ย ปลาคอน้อยๆสิแหม่ปลาคอน้อยสิก็
บ่แม่นใหม่แล้ว
มัน
มาขา
ติ
ไม่หมูทานโพดอืม
มาแกง มันร้อนอยู่นั่นน่ะ
ยังบ่ฮ้อน
มันฮ้อนอยู่
นั่งรถถูก
ทำไม
เอาไปปิดไปหยังเอามาเลยเพราะมันสุกแล้ว
ปลาคอกับมาขามันน้อยๆแหม่โอ้ยทำใจบ่ได้เดี๋ยวนี้
อ๋อก็สิได้กินเด้อสู
พัดแกงเห็ดแหม
เวรกรรม
พี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันปลาแดกบองก็
นะครับอัน
ของ
มีบัดนี้
อันแม่ครัวอันเพิ่นนะคะน้องพลอยน้องเป็นแม่ครัวนะคะอยู่
สวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นแม่ครัว
แม่ครัวนะคะสจจัดแจงทำกับเป็นอ่าพี่ป๊อปนะครับป๊อปซ่านะคะอีสานไก่นะคะมี อย่าเดินเหมือนกระเทยไหล
เอาหุ่นวะ
อย่าทวงน้อง
เอาหุ่นวะ
ไม่กินกับพระเอกบูดนะคะ มึงกินก้อนแกงเห็ดห้ามงตายกูสิไม่ได้กิน
เพิ่น
นะ
เพิ่นบอกว่าอั่นไอ้เจซี่อั่นกินแต่อั่นเห็ดอื่นแต่ว่าอั่นไอ้บูกินอั่นถ้ากินแต่เห็ดละโงกเด้อลูกพะนะระวังจั่งซี้ล่ะ
เฮ็ดกูมันมันถือเห็ดมาไข่มาไม่ใจ
เฮ้ยเฮ้ยมันไต่ออกมา
โอ้ยเนาะ
เอาปล่อยมันไปซะ
อีภาคแดกใส่มึงเอ้ย
บ่ปล่อยมันไปซะมันอยากรอดชีวิตไหม
มันก็สิแซ่บอยู่เดะเนาะ
เอาข่าวเอาข่าวบ่
เจ็บแล้วบักนาว
เอาอยู่มึงเด้อพี่น้อง
เอาข่าวมานำ
มึงแน่เดี๋ยวหน่อยสิก็มาขาแกงมันบ่ได้ใหญ่
แม่กุลมาไหมแม่กุล
หา
ซ้ำโอ้ย
หาติไอ้ก็ไอ้ปลาอย่าพึ่งเดี๋ยวดองมาก่อนของน้องก้อย
แม่กุลมาไหม
เอาว่างไว้นี่ก่อนก็ได้เออ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย
เอามาสองอันไปเดี๋ยวอีกอันหนึงบ่รู้ว่าที่นี่
ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดกล้องหนึ่งค่ะ
โอ้ยผู้อื่นก็สิผู้อื่นก็สิบ่กินติวะ
เรา
เกิดแก่เก็บตาย
พี่น้องแซ่บแซ่บตำโคก
ฮ่าฮ่า
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอะเวลาโหนตุ
แม่นหยังแม่นหยัง
ถ้าพี่สตายแห่งมันสงสารมันเห็นบ่
โอ้ย
มึงในประคองน้อยๆแหม
เอาเจ้าของเอาอันนี้ไปปุ่นเขาจะเอาข้าวปุ่น
ครับ
อุ้ยอุ่นอีหยังนี่คือเย็นจ่อยๆจังซี่
ไหน คุณอยู่
เอออุ่นก็อุ่นเออเอา
ละลา
อ่า อันนั้นของน้องก้อย น้องก้อยโทรมาไปน้องก้อยกำลังมา
แม่คะโอ้
เสียงสอง
แอดเป็นหยังเป็นอสมอที่มาสอบประวัติคนดีแท้
อืมฉีดวัคซีนไปถามมันนะ
เราจะเริ่มจากกินอ่ะนี่เห็ดอีหยังนี่หลาคือบ่เคยเห็นจักเทียหลาที่ไม่ได้ฝังดินตินี่
เฮ็ดสายเบียร์
อันนี้หูจักอยู่อันนี้ อันนี้เห็ดคกนะคะ
เห็ดโคกไทเห็ดละโงกอยู่ไส
เห็ดละโงกไม่มีหรอก อันนี้เห็ดข้าวไข่เห็ดไข่นะคะ เห็ดตะไคร้นี่นะคะ
เอา
นี่เด้ละ
คือ
นี่เออ
โงก
บ่ปอกไข่แน่เฮ้อ
ละโงก
พี่น้องละโงก
เดี๋ยวจะเฝ้า
โอ้พูดถึง
ไปซิมก่อนเด้อ
แกงแซ่บอยู่เด้อเขาเจ้าแกงแซ่บอยู่เด้อ
อันนี้เป็นเห็ดดินนะคะ
อืม
โอ้ย พี่น้องอย่าว่าเด้อ นี่เลยเห็ดละโงกเห็นบ่นี่เห็ดละโงกเวลาถูก <coughs> เวลาถูกกันเราให้คุณโชคกันเนาะ
อืม เอาไหม
ให้เรางงว่าเป็นยังไงเบิ่ง
อืมเนาะมันจะคันถือไฟถึงน้ำมันสิอ่อนอวยหน่วยตัวเห็ดละโงกมันจะเป็นยาง
เห็ดปวกมีบ่นี่
บอบอเอากินแม่
เอาเยอะ
นี่นะคะ เห็ดโงกค่ะ เห็ดละโงกนะครับ
อ๋อมันเป็นสิบ่ให้เรางง
จ้าเอาให้พระเอกมันกิน
มันคือเป็นงอๆว่ะ
เอา
งอคือหยังวะ
คุยเอียง
เอายัง
เอากันสร้างเพชรกับสร้างแก้วเหรอตัวหนู อื
อันให้เยี่ยมออน
ม
เหลือไว้ให้แม่นำเด้อว่าหั่นมา
สั่งเฟซให้เด้อ
อืม
แม่กุลแม่กุลมาไหมเนี่ย
ปลาแดกบองที่ปลาแดกบองกัน
เฮ็ดเผิงไปเอาปูเป้โทรมา
โอ้ย
เอาส่ำนี้เด้อพี่น้อง
อัน อันเอียงกว่า มันคือว่าเอียงกว่าบางอันเบนโทรมาคือกันนี่บ่ได้รับ
เขาก็สิมานี่ล่ะ เขาให้เอาปลาไปให้อยู่นั่น
ใช่ล่ะอืม
อืม
โทรศัพท์ข้อยเป็นอันนี้แหม
เขาว่าเห็นบอกเธอไล่อยู่เขาก็เลยโทรมาผี
ลาลาเลี้ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่ง location ให้
ฮอดสี่แยก
ตรงมาเรื่อยๆ
ฮอดสี่แยกเลย
สุด
สี่แยกเลี้ยว
เซเว่
สุดแยก
ขวา
นเลี้ยว
แล้วก็เลี้ยวขวา สุดแยกแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวแบบเลี้ยวขวาซอยที่สอง
พุ่นไปทางเขาวงพุ่น
อืมเพิ่นไปอีก
ไอ้ก่อยกำลังมากคือว่ามาทำไอ้ก่อย
อืม ถามอีกก่อนกันอะเอ้าว่างก่อนเถอะ
ก่อยกำลังมาไหม
นั่นกับพุ่นแซ่บบ่
เสียบกระเทียมเอา
เป็นยังไงเหมือนเดิมไหม
เอาเอาตามส่วนแล้วแม่บ่เผ็ด
ตำซั่วด้วย
ค่ะบ่เผ็ด
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดประมาณห้าลูก
บ่ค่ะสาม
สามลูก โอเคค่ะ
เด็กน้อยกิน
ปลาแดกสุกแล้วปลาร้าปลาร้าบองอ่าผัดสุกแล้วนะคะ ไปแดกอึ้งหมูย่างดีเด้อ
กินน้ำกันเนาะเอาเลยเอาอันนี่นี่เอา เอาพี่น้ำเอาไม่อีกกระเด็ดตัวคนอีหยังโอ้ยเนาะ
เออ นี่สิปอกให้อยู่นี่แหม่ฮัดไข่ยังมาเหม็นคือหีบ่ล่างแท้บัดนี้
เคยเรียกติ
เทิงป่าบ่ผู้อยู่ไกล
มันกินหยังบ่ได้เลยมันกินแต่ปลากับไก่
บ่
เนื้อกินบ่ได้ใส่บ่ดี
เป็นหยังคือใส่พอดี
ลำไส้บ่ดีมันลำไส้ประมาณร้อยล้านคนนี่สิมีผู้หนึ่งโรคประหลาดข้าวเหนียวคือบ่เกี่ยวมื้อข้าวเจ้าคือบ่กินข้าวเจ้าหนูมันย่อยยากเด้คือลำไส้บางเหรอย่อยย่อยบ่ได้ดีคือ
อืมกิน
คือระบบการย่อยบ่ดีจังซี่แหมเอาโคกมาอีกติล่ะแม่ แม่ค่ะ
โคกับน้ำ
ขอโคกกับน้ำแข็งอีกเลยจ้า จะเป็นเฮ็ดแซ่บให้โคกร้านนี้
นี่ไงบูด
วางไว้นี่เด้อค่ะ
เอาไว้ว่าหันเดี๋ยวน้องกลับมา
ที่มาของตำปูไต่
อืม มาแล้ว
อิหยัง มันจะเป็นเจไรจะเป็น
เอาทายในเมียทายเนี่ย
เป็นตา
แล้วยังไม่ใส่กล้อง
ดีเดเอาหันเนาะ
เป็นตาบาปตาพี่น้องเลยเนาะเอ้ยพี่น้องมึงในเปียง
นี่พี่น้องตำปูไต
ตำปูไตนะคะ
นี่คือตำปูไต่นะคะ หากินได้ที่คำม่วงเท่านั้น
เห็นแล้วน้ำ
ไปขอย่ำ
น้ำตาสิไหลสิไห้สงสาร
นี่เกี่ยวเธอนี่มันจะมีพี่
อืม อืม
เออสงสารมันแหม
มันไตออกแล้วนะ
ก็ถือไว้หน่อยนะ
เอาเอาเอา
มันไตออกแล้วไหม
เอาไปพูด
กินกินตักกิน
อืมกินยังไงล่ะ
ใหญ่มันไตออกตักกิน
อีหยังคะ โอ้ย
ไม่ได้เอาดอกปอ
ไตไตเหรอเดี๋ยวข้างในพี่ยังมากินข้าว
นี่พี่น้องคะ ตำปูไต่ค่ะนี่ได้มาแล้ว
เอา
หลาย ๆ คนถามว่าตำปูไต่สิเป็นจังใดนี่ นี่คือหน้าตาแล้วก็สีสันของตำปูไต่อยากจะบอกว่าหากินได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ นั่นก็คือคำม่วงค่ะ ผู้ใดมีโอกาสมาเปิดวงของอ่ะไปแล้ว
ไปแล้วไปออกแล้วอีหาแดกมึง
เอาแก้ว
พี่พี่
แก้วของเจซี
อืม
เปิดวงเปิดวงศิลปินผู้ไทยนะคะ
ไม่ยังรอน้ำโค้ก
อ๋ออยู่นู่น
เอาคือไปเอาน้ำตาสีไหลบ่
อืมสงสารตัวถ้าตกตัวที่ไหน
เอาแม่
อืม
อันนั้นอันอันนั้นเหมือนกันนะ
นี่นะครับพี่น้องขนาดสงสารเหลือเกินพี่น้องมึงเนี่ยอาจจะกินลงเนาะ
ไตหย่อนหย่อนอยู่ปะ
ไอ้ยอมๆอยู่กูเป็นท่านกันแล้วกันเด้อพี่นะพี่น้องขายเร็วๆเร็วๆอยู่ค่ะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
น้ำเฮ้ยน้ำน้ำ
บ่อันนี้ก็แบบว่าอุ้ยน่าจะเป็นคอนเทนต์แต่ว่าติดก้อยหรือเด้
หนีบปากกู
ไม่เอาเป้มาแล้วนี่
อันนี้ อันนี้ติ๊กก็อีดีป่ะเนี่ย
เอาบูลองซิมึง
อืมขอย่าน
เอาไม่มันมันไม่ได้คาว
มันบ่มีเลือด
มันไม่ได้คาว นี่เนี่ยเอาตัวเล็กๆก็ได้ เอาเร็ว
มัน มันเป็นปูภูเขา
ขาก่อนก่อนเนี่ย
บ่แม่นบ่บ่ค้าบ่หยังเด้อ
ไปแล้ว
มันเป็นปูภูเขา
ขาก่อนเดี๋ยวบ่เออเออน่ะ
เออ
มันมาเป็นปูหน้าปูนี่
เจ้าขาไป
อืม
เขาเด้
ตัวนี้เห็นบ่
มันเป็นปู
อืม
เออเอาที่นี่พี่น้องมาเบิ่งพระเอกบูธสิกิน
ภูเขา เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยมีเลือดน่ะ เป็นปูแบบ
อุ้ย
ปูมันไม่เรียนหรอกปูนั่น
อืมนั่นละแต่มันแบบว่า
มันหนีบบ่
บอ
บัวอ่ะดีค่ะ
เกี่ยวเกี่ยว
อาแต่ของกินอันนี้ก็ได้
อาซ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 าอ่ะ
พี่น้อง
อวบ
มันมัน
ยังไง
นี่กินอันนี้จะได้ไหม
อืมบ่ครับเลย
อืมมันบอกข้าวเลยปูที่ไม่ข้าวข้าวเดียวเหมือดเลยเลิศบอ
เนี่ย นี่กินอันนี้ ไหน
ให้ใจคะแนน
ได้ไหม
เต็มสิบบ่หัก
แป๊บ
จากนิดนี่นะ
อืมเดี๋ยวอันเนี้ย
ปูเป้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อืม
มันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เอามาที่จาน
เอ๊ะน่ะ
มาแล้ว
เอามา
ไม่เอาข้าวเหรอ
ครับพี่น้อง
ไม่
ไม่กินน้ำกันดิ
พี่น้อง
เอานั้นมา
อ่าตลกปฐมค่ะ
มึงครับพี่น้องกับข่าวอะไร
อ่าบอแมนแด่บอแมนลุยค่ะ ปูเป้มะลิกาเองค่ะพี่น้อง
ส้มตำปูไต่นะคะล้างไตอยู่นะครับแล้วก็มีหมกปลาแ
คุณเรียกเลย
ยังไม่นอนเอาไปอีกเนาะ
กงเห็ด ไก่ปลาเผา
อ่ะพี่น้อง
อ่านั่ง มาผู้เดียวเตะ
ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนกันแล้วกันนะคะเบาน้องหัวมวนกันไป
จานลง เอา
นะคะ
ไอ้ก่อนกำลังมานะ
เอบอล
ไอ้ก่อนกำลังมา เอาปลาไปให้อยู่นั่น
อันนี้มาเส้นก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย
เดี๋ยวก็ไปนั่งฟังอยู่
อย่าลืมอ่านอ่าน
พี่แกงเห็ดทอด
ซื้อบัตร
ซับตะไคร้พร้อมเพชร
ไอ้เจ้าคือ